สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงอำเภอโนนสมบูรณ์บ้านอะไรครับ
รู้สึกบุญ
โอ้บ้านโนนสมบูรณ์ไม่ใช่อำเภอโนนสมบูรณ์อำเภอหนองบัวซอครับ
ตำบลบางยา
จังหวัดอุดรธานีอุดีนาดอน บอกมัดสองสามก้อนแตกเลยบอก หรือแตกสองสามก้อนมัด แต่งขามาแล้วครับ อ๋อ มีการตึงโซ่ด้วยอ๋อทำอย่างนี้เลย ก้อนตุงดีบ่นี่
บ่ค่อยตรงมาเลยครับ
แม่นแล้วมันไม่ได้สูตร <laughs> ดูนะครับชุดมัดแจ้งว่า มันไม่ค่อยได้นะครับ ก็ดู เดี๋ยวดู จานชุดมัด สึกล้อนะครับ สองตัวเลยเยอะด้วย นี่กินไปเยอะ โอ้น่าจะหนัก ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งคู่เลย หวี จานหนีบเชือก ตื้นแล้ว อันนี้ก็ตื้นแล้ว อย่างอื่นยังแน่นอยู่ เพิ่งพ่นสีมาซื้อมาได้นานยังครับ
ซื้อมานานไป ซื้อมาโดนไป
อันนี้สึกล้อแล้วนะครับ
จะเริ่มเฮ็ดงานครับผม อัดเครื่องได้บ่หลายหรอกครับ
ใบปัดเชือกยังพอได้โอเค อ่ะ อันนี้มีรอยมาร์กเอาไว้ ทางมาร์กของตัวเอง โอเคอ่ะเดี๋ยวจะลอง หลักๆคือชุดมัดเนาะ เราชุดมัดดูซื้อมาเท่าไหร่นะนี่ ตัวนี้มันติดโซ่
ซื้อมา 140,000ครับผม
140,000
ครับ
อันนี้ทำเพลาใหม่ โอเค ดูสภาพทำสองตอนทำสองตอน ไม่ได้ปลดด้วย มีเขาขายของเขาได้เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวทำการ แก้ไขก่อน
เห็นนะครับเนี่ย
ครับ
ในถังนะคือว่า
อ่ะดูเพิ่มเติม ตัวนี้ก็สึกล้อซ่อมมาแล้ว นะเอาทองเหลืองพอกแต่เราไม่พอกด้วยทองเหลืองเราใช้ CO2 อันนี้ก็สึก นี่ก็สึกล้อ อันนี้ก็สึกนะ ดูไปดูดีนี่ชุดมัดแตก คาดเราว่าน่าจะคาดว่าจะเป็นเรื่องเพลาคดด้วยนะ เพลาคด ไม่แน่ว่าตัวนี้คดด้วยหรือเปล่าเขาได้เปลี่ยนหรือเปล่า ต้องดูอีกทีหนึ่ง roller ก็บางแล้ว roller ของโครงไม้มีด แต่ชุดมัดเชือกยังแน่นอยู่ยังพอได้ หลักๆก็คือตัวหัวใจมัน ก็คือจานชุดมัดนี่แหละแล้วก็เพราะว่าการหมุนมันจะไม่เท่ากัน เนาะแม่นบ่ แต่เพี้ยนอันนี้ก็แหลมแล้วนะครับ แหลมหมดแล้ว อันนี้ก็แตก ถ้ารอของวิ่งหลายรอบ ถ้าเทิร์นของมันก็ได้ของเลยวิ่งไปเอาใหม่อยู่แค่ใกล้ๆเองอยู่หนองคาย120 โลไปกลับ240เปลี่ยนเย็นนี้ได้เลย เดี๋ยวรอดูงบประมาณก่อนว่ายังไง หลังจากที่รื้อออกมาแล้ว สรุปว่า เพลาคดจริงๆนะครับนี่สภาพจานที่ออกมา คือสภาพนี้เลยนะนี่ก็คือตรงนี้ลงต่ำก็คือเป็นอาการของเพลาคด นี่รอยซ่อมมาแล้วนะ ถ้าไม่เปลี่ยนเพลาแล้วใช้ตัวนี้ แล้วพอกตัวนี้ซ่อมตัวนี้ ชุดมัดระเบิดแน่นอนครับแตกแน่นอนประสบการณ์มีนี่ก็เหมือนกัน เป็นทั้งสองข้าง สังเกตว่าฝั่งนี้นะครับราบเรียบแต่ฝั่งนี้ลงลึก นะ มันเป็นเรื่องของความเอียงของมันแล้วก็ฟันนี่ก็ไม่เหลือแล้ว มาดูตรงเพลาเนาะ เพลานี่จะเห็นช่องอากาศไอช่องแสงอยู่พอวางบนเหล็ก มองเห็นไหมเห็นนี่เนาะนี่นะครับ วาง นี่นะเห็นไหม นะครับเพลาคดนะก็เปลี่ยนเพลาใหม่ ตัวเสื้อชุดมัด ยังพอซ่อมได้นะครับตัวนี้ปากนกแก้วล่อง สึกล้อเห็นไหม อันนี้ซ่อมได้อันนี้ซ่อมได้ อันไหนซ่อมได้ก็ซ่อมให้ อันไหนซ่อมไม่ได้ต้องซื้อก็ต้องบอกว่าซื้อ นะครับ อันนี้ก็หมดไป 40,000 แล้วครับ โอ้โหหนักมาก ทำไม่ได้นะ เพื่อให้มันทำงานได้ดีนะครับ จานนี้ก็ตื้นหมดแล้ว เดี๋ยวเราลื้อล้างทำความสะอาด เอาไว้คอยรออะไร เดี๋ยวอะไรมาแล้วเจอกัน มาดูแผลซ่อมปากนกแก้วกัน นะ อันนี้ เอา roller ออกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่นะเปลี่ยนตัวใหม่เนื่องจากของเก่ามันสึกหรอ นะครับ <coughs> มันห่างนะครับมันห่างของเดิมเนี่ยมันห่าง ระยะมันห่างเยอะนะครับทำให้มันอ้าปากได้น้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเสริมขึ้นให้สูงขึ้นกันเชือกเข้า คอปากนกแก้วนะครับจะเติมให้เต็ม แล้วก็ตรงนี้ให้ roller เนี่ยขึ้นได้สูงขึ้นนะครับ หมุนได้เต็มขึ้น จะทำให้มันอ้าปากได้มากขึ้นนะครับอันนี้คืออ้าปากได้น้อยนะ อ้าปากได้น้อยนี่ในแค่นี้เองเดี๋ยวเขาดูของเดิมมัน ของเดิมมันอยู่ไหน อันนี้คือซากมัน ซากมันทั้งนั้น เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนดูอ่ะ นี่นะนี่ของเดิมมันนี่คือเอาออกแล้วมันสึกหรอมาก สึกหรอมากนี่มันจะอ้าได้แค่นี้เห็นไหม นะถ้าเราทำใหญ่ขึ้นมันจะอ้าได้ขนาดนี้มันจะกว้างขึ้น นะอ่ะเป็นยังไงดูของตัวนี้ ตัวนี้คือตัวที่ทำแล้ว ยังร้อนอยู่อันนี้คือตัวที่ทำแล้ว เชื่อมไม่สวยเท่าไหร่นะครับ นี่อ่ะดูอ่ะอันนี้ เป็นไงอันนี้ก็จะเสมอนะครับ ทำเสมอแบบนี้นะ พอใส่ roller เข้าไป roller นะ เดี๋ยวเราสั่ง roller มาครับแล้วเปลี่ยนใหม่ พอ roller มาปั๊บมันจะอ้านี่ ดูเลยครับ ความอ้าความกว้างของมันจะมากกว่ากันเยอะนะครับ จะมากกว่าเดิมเยอะแยะเลยนะ ความผิดกันนะครับนี่ที่ต้องแต่ง ชุดมัดแต่งอีกแล้วครับชุดมัดแต่ง ลึบงับหนีบเชือกนะครับ โอเคครับผม พอรู้เรื่องเนาะรู้เรื่อง ปากคงวะ เก่าเนาะ ขาดบ่ ไปเลยครับ